ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ចាជំរាបសួរអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูรทรงศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะคะ รายการของเรานำศัพท์ภาษาเขมรมามอบให้กับท่านผู้ฟังเพียงวันละหนึ่งคำ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจดจำคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ได้มากพอสมควรแล้วนะคะ ในช่วงนี้เราพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะอาการเจ็บป่วยต่างๆ วิธีการรักษาโดยการกินยาโดยการทายานะคะโดยการฉีดยาและในครั้งที่แล้วโดยการผ่าตัดก็คือคำว่าเวียกัดผ่าตัดนะสำหรับวันนี้ไม่รักษาแล้วนะคะมารู้จักกับสิ่งที่จะต้องนำไปใช้ในการรักษาก็คือยานะคะซึ่งคำว่ายาเนี่ยท่านผู้ฟังได้เรียนรู้ไปแล้วแล้วนะคะก็คือคำว่าถนำนี่ยาก็จะมีหลายรูปแบบนะคะวันนี้ก็จะขอนำคำว่า ยาเม็ดมามอบให้กับท่านผู้ฟังนะคะ คำว่ายาเม็ดแน่นอนที่สุดก็จะต้องเกิดจากการรวมคำสองคำเข้ามาไว้ด้วยกันนะคะคำแรกก็คือคำว่ายานะยาก็คือคำว่าถนำนะคะนะคะก็จะรวมเข้ากับคำว่าเม็ด สำหรับเม็ดภาษาเขมรก็จะออกเสียงว่ากรวบ กรวบเพราะฉะนั้นยาเม็ดภาษาเขมรจึงออกเสียงว่าถนำกรวบถนำกรวบแปลว่ายาเม็ด แปลตรงตามตัวนะคะ ลองอ่านนะคะท่านผู้ฟัง เขมงเขมงเหมือนเจียวจดเลบถนำกรวบ เขมงเขมงเหมือนเจียวจดเลบถนำกรวบ แปลว่าเด็กๆไม่ชอบกินยาเม็ด เด็กๆนี่ไม่ชอบกินจริงๆนะคะถนำกรวบเนี่ยยาเม็ดนะคะ ยกถนำกรวบนี้ตูเลบ ยกถนำกรวบนี้ตูเลบก็แปลว่าเอายาเม็ดเนี่ยไปกิน เพียจรานกรูเปตโอยถนำกรวบตูเลบ เพียจรานกรูเปตโอยถนำกรวบตูเลบ ส่วนมากหมอจะให้ยาเม็ดไปกิน โลกทะลวบเลบถนำกรวบประเภทนี้เต โลกทะลวบเลบถนำกรวบประเภทนี้เต แปลว่าคุณเคยกินยาเม็ดชนิดนี้ไหมหรือประเภทนี้ไหมนะคะถนำกรวบปีบะเลบถนำกรวบปีบะเลบแปลว่ายาเม็ดกินยากกินยากจริงๆนะคะท่านผู้ฟังบางทีเม็ดโตๆนะคะ ก้มพลึดเลบถนำกรวบมุนหนึ่งเด็ก កុំភ្លេចលេបថ្នាំគ្រាប់មុននឹងដេកแปลว่าอย่าลืมกินกินยาเม็ดก่อนนอน คำว่ายาเม็ดก็คือยาที่มีลักษณะเป็นเม็ดเนี่ยนะคะเกิดจากการรวมคำศัพท์ว่าทนำแปลว่ายา และกรวบแปลว่าเม็ดรวมกันนะคะ ท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะทนำกรวบทนำรวบแปลว่า ยาเม็ดค่ะ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ส้มกรุบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา